เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ เราก็ได้มาอยู่กับเซิร์ฟคลั่งนั่นเองนะ ตอนนี้คือบอกแล้วว่า เหรียญมันก็จะตกแล้วนะ เหลือเวลาเพียงแค่ 30 กว่านาทีนั่นเองนะเซิร์ฟนี้ผมก็เพิ่งลงเลยนะทุกคนนี่ จะดูว่าถ้าลงมา 30 นาทีก่อนที่เหรียญจะตกเนี่ยจะดูว่าผมจะได้จับเหรียญเปล่านะ แต่ก็ ปืนนี่ไม่รู้ว่าจะได้เปล่านะปืนเนี่ยมันก็ยากอยู่ไง นี่30 นาทีต้องหาปืนหาชุดเกราะแต่ก็จะลองดู ตอนนี้ตอนที่เกมมันอัปเดตใหม่มันก็มีปะการังแบบนี้ด้วยนะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาดู นี่มันก็จะมีในน้ำก็จะเห็นแบบนี้นะ เป็นปะการังนั่นเอง นี่มันก็เอาทำอะไรไม่ได้นะ เอาไว้อยู่ในน้ำแบบนี้แหละมาเดี๋ยวเราก็ไปฟาร์มกันก่อนนะ อันนี้ผมบอกแล้วว่าถ้าไม่ได้ปืนเนี่ยเดี๋ยวเราก็สะสมอะไหล่นะแล้วก็ไปเรียนไม่ใช่ไปเรียนเดี๋ยวไปกดซื้อปืนเอานะ มันก็มีขายปืนอยู่ใน trade zone เป็นปืน FAMAS พวกนี้แหละนะ เดี๋ยวก็ไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวไม่ทันเอา เฮ้อะไรวันนี้ ได้แร่สวย ได้การ์ดเขียวแล้วก็ มีพวก ชุดเกราะเหล็กอยู่นะไม่ใช่ชุดเกราะเหล็กเด้เป็นเกราะกระดูก นี่ เฮ้ย เฮ้เดี๋ยวมาลองตี้ดูนะ เห็นเขาเป็นคนไทยมาถามผมว่าเล่นกี่คน นี่ เดี๋ยวไปดูห้องการ์ดก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันจะมาฆ่าผมเปล่านะเมื่อกี้ผมก็ฆ่ามันไง มันก็มาทุบเราก่อน ว่ะ
Follow me.
ไปเปิดห้องเขียวกันครับ เราก็จะได้เติบโตไวๆ ต้องเร่งฟาร์มเลยนะ เฮ้ ไปใส่ฟิลให้หน่อย นี่ ไม่รู้ว่ามันจะขังผมเปล่านะ มาดูครับ เผื่อเราเข้าไปนี่ มันถอดฟิลมาผมก็ออกไม่ได้นะ เราก็จะติดในห้องนี้นั่นเอง ลูกซองมา เฮ้ย อย่าบอกนะว่า มันจะขังเราจริง เฮ้ย เปิดแล้วเหรอ โอ้ย อย่างนี้ว่า เสร็จแล้ว นี่ ใจหายหมดเลย นึกว่ามันจะขังเราเลยนะ อุตส่าห์พูดไปนี่ จะขังจริงๆ ไปต่อ ยาวๆเลยครับ ตอนนี้ผมก็ตีกัน2คนนะ เห็นเขาก็คนไทยไง ถ้าคนเดียวมันก็จะช้าหน่อยนะ2คนก็จะได้แบบ ช่วยหาอะไหล่นะ มันก็600เองครับฟาร์มาร์ทเนี่ย เราซื้อไปแล้วก็ เอาไปใช้เลย รอบเดียวให้จบเลย ฟาร์มไปนะทุกคน เอ๊ะ ยังอยู่ฟาร์มาร์ทนะ อะไรไม่พอ ไปกดรับแป๊บหนึ่ง นี่ โอเค ตอนนี้ก็เป็นของเราแล้วฟาร์มาร์ทนี่สำหรับคนที่หาปืนไม่เจอเนี่ยก็ มากดซื้อได้นะ มันก็มีขายด้วยนะ ถ้าลงมาแรกๆเนี่ยมันก็จะมีพวก กลเบานะเป็น SMG แต่พอเซิร์ฟไปหลายวันมันก็จะมีฟาร์มาร์ทแล้วก็ท้ายเซิร์ฟก็จะมีพวก M4 พวกนี้ขายนะ นี่ แต่ก็ไปครับเราก็ได้ปืนมาแล้วนะ เก็บของไว้ก่อนเลย อันนี้มีแค่พวกกางเกงแล้วก็รองเท้านะ ของเกราะเนี่ย ชุดกับหมวกก็ยังไม่มีเลย ไม่รู้ว่าจะรอดเปล่านะ เฮ้ ผมจะพยายามฆ่าคนแบบให้ได้สักคนก่อนนะ แล้วก็เอาของมันมาใช้ต่อ นี่ ไม่งั้นบอกแล้วไม่น่ารอดนะ น้องเขาก็มีแค่ลูกซองเองเนี่ย ไป อีกแค่3 นาทีเลยครับ ไม่รู้ว่า มันจะตกตรงไหนกันนะ 30 วิแล้ว นี่ บอกแล้วว่าลงมาก็ ต้องไปชิงเหรียญเลยนะ เน่เฮ้ย ค่ายโจร ก็ข้างๆเราเลยนะทุกคน ไม่ต้องวิ่งไปไกลเลย เดี๋ยวไปรอดักก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ ต้องฆ่าให้ได้ก่อนสักคนหนึ่งนะ ไม่งั้นบอกแล้วว่า เราก็จะไม่มีหวังนั่นเอง นี่ ฆ่าปั๊บแล้วก็เอาของมันมาใช้ไง เผื่อมันจะมีพวกชุดเกราะพวกนี้ แล้วก็ปืนดีๆ เดี๋ยวต้องรีบไปกดแอร์ก่อนนะ เผื่อมันมีคนมาวิ่งช้าไงเราก็จะได้ไป นี่ บ้านก็ยังไม่มีเลยนะถ้าได้ไปก็ ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร มันก็ไม่มีที่เก็บไง แล้วก็ มาแย่งเล่นๆแล้วกันนะทุกคน อย่าไปคิดอะไรมาก เอ๊ะตกลงมาแล้ว โอ้ย เดี๋ยวต้องรีบไปกดเลยนะมันก็10 นาทีไง ย่องไป โอเค กดได้เลยครับ แล้วเราก็ มารอดูกันครับว่า จะมีคนมากี่คนกัน เราก็มีแค่ฟาร์มัส สโคปก็ไม่มี โดนยิงแป๊บเดียวก็ตายแล้วผมเนี่ย ไปหาที่ดีๆก่อนนะ เฮ้ตรงนี้เลยครับผมว่าเหมาะสุดเลยนะ มันก็ มีมองทะลุอยู่ข้างนอกด้วยนะ เราก็จะเห็นนั่นเองว่า มีใครอยู่ข้างๆเราบ้าง ตอนนี้ยังไม่มีคนมานะ ยังเงียบอยู่ครับอันนี้ก็ผ่านไปหลายนาทีเลยนะ โอ้ย น้องเข้ามาล่ะ ใจหายหมดเลย มีเสียงเท้ามา รอกันไป ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่ มีชื่อมาแล้ว ข้างหน้าวิ่งหนึ่งตัวนึกว่าคนนะบอท โอ้ย มาแล้ว โอ้ย โอ้โห เรียบร้อยเลยว่าสองตัวเหรอไม่ทันสังเกตว่ะ ไม่ต้องรีบไปใหม่แล้ว ตอนนี้ก็มีคนได้เหรียญเลยนะ แล้วก็เหมือนกับมันบวกอยู่ข้างหน้าว่ะ เหรียญก็ยังอยู่ที่เดิมนะ นี่ ดูสิ ผมต้องย่องไปนะที่ปืนเหมือนแบบ ว่าจะยิงคนได้ว่ะทุกคนน่าจะมีปืน มีตัวตายด้วยนะ เราก็เนียนไป ศพอยู่ข้างหน้าว่ะทุกคน โอ้โห M4 อยู่ข้างหน้าผมเลยว่ะ ตอนนี้ก็ น่าจะเหลือแค่ตัวเดียว ศพนี้น่าจะมียูซี่นะเมื่อกี้เนี่ย เรียบร้อยได้จับละ โอ้โห ไม่ตาย เสียดายว่ะ โอ้โห เมื่อกี้ก็ตัวเดียวเลยนะถ้ายิงไปนี่ก็น่าจะเป็นของผมแล้วเฟรียเนี่ย เอาล่ะ ยังไปได้ทันอยู่นะทุกคนไปใหม่ เราก็เกิดไม่ไกลมาก ตอนนี้เหรียญก็ไปเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะไปดูของก่อนนะครับว่า มันมีเหลือให้เราเปล่านะ มันก็มีศพไง ข้างหน้าหนึ่งตัว แล้วก็เก็บไป บินไปละ ยังพอมีลูกซองอยู่นะ โอ้ย ยูซี่เมื่อกี้ นี่ไง กลเบา โอ้ ชุดเกราะเหล็ก
Wow.
นี่แหละ ไม่มีเลยเหรอ โอ้โห ถ้ามันเหลือปืนดีๆขึ้นมานี่บอกแล้วว่า ยังพอมีหวังนะ แต่ก็เราก็ต้องไปแล้วเดี๋ยวไม่ทันไง ได้กลเบามาแล้วก็ เซตเหล็ก พอใช้ได้อยู่ นี่ ยังไม่ไกลครับพอไปได้อยู่ วิ่งไปเลย ยังบวกกันอยู่นะ เอาว่า เฮ้พวกมันก็เจอสงครามว่ะ น่าจะหลายตัวอยู่นะยิงเมื่อกี้เนี่ย เราก็เนียนไปมีแค่กลเบาแล้วก็ ลูกซอง นี่หลายชื่ออยู่ โอ้โห นึกว่ามีของ จบเปล่า โอ้ หลายตัวมากเลยครับแล้วผมจะรูดยังไงดีเนี่ย มันไปแล้วว่ะ โอ้โห 4-5 ตัวแล้วเนี่ย เราก็ต้องรีบตามไปนะ มันไม่บวกกันว่ะ มีคนบวกกันแล้ว ไปเลย เราก็รอโอกาสนี้พอดี เหลือกี่ตัวเลยวะ โอ้ยเรียบร้อยครับ เหลือตัวเดียวมา ร่วงไป ตัวสุดท้าย โอเค KQB มาแล้วเนี่ย ได้M4 แต่ว่ากระสุนไม่มีว่ะอุตส่าห์เจอปืนสโคปแล้ว เหรียญอยู่แถวนี้ ปืน flare gun กระสุน M4 เก็บสิ เฮ้เห็นเหรียญครับ แล้วก็ต้องเก็บแล้วก็ต้องรีบไป ไปแล้ว มาสิ เฮ้ยโอ้โห ปืน M4 นึกว่าสโคป โอ้โห เห็นใส่ของแต่งอยู่อุตส่าห์ดีใจ มันอะไรกันนี่เป็นท้ายปืน เฮ้ย ไม่ตายวะ โอ้โห โอ้ ร่วงเลย นี่ดวงไม่มาว่ะวันนี้ นี่อุตส่าห์เจอ M4 แล้วก็ ถ้ามี scope นะเมื่อกี้ก็ยิงได้แล้วนะตอนที่มันยิงไกลๆเนี่ย โอเคก็ได้แค่นี้แหละครับลงฟาร์ม30 นาทีแล้วก็ไปตบเหรียญนะแล้วก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเนี่ยแต่ก็เกือบได้แล้วนะเหรียญเนี่ยโอเคเดี๋ยววันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบายครับไปละ